สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ 37 องศาสาระดีๆ
ครับ
เพื่อสุขภาพสำหรับทุกคนในครอบครัวนะคะ เป็นประจำค่ะเวลาดีๆ แบบนี้ 2 ทุ่ม 5 นาทีทุกวันเสาร์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมานำเสนอเรื่องของอาการปวดคอค่ะอาจารย์
ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยรายการของเราก็ได้เคยนำเสนอไปแล้วนะคะแต่เป็นเพราะว่าอาการปวดคอเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียวค่ะอาจารย์แล้วก็นิ่งดูดายไม่ได้
ใช่แล้วครับ ครับ
เพราะว่าอาจจะมีอาการที่รุนแรงอื่นๆเนี่ยตามมาได้จากอาการปวดคอเล็ก
ครับ
ๆ นี่แหละค่ะ
ครับ อย่างที่คุณลินว่านะครับ
ค่ะ
ปวดคอธรรมดายังไม่เท่าไหร่
อืมค่ะ
พักสักครู่ก็หาย
อืม
ที่ถ้าปวดคอแล้วมันร้าวลงมาที่แขนนะครับ
ค่ะ
บางครั้งมีความชา
ค่ะ
หรือว่ามีหรือแขนนี่ไม่มีกำลัง
อืม
ตรงนี้เป็นสัญญาณอันตราย
ค่ะ
นะครับ การรักษาเนี่ยก็มันก็มีหลายอย่างด้วยกันอย่างที่คุณลินทราบนะฮะ
ค่ะ อืม
บางครั้งต้องการการผ่าตัด
ค่ะ
ทีนี้จะทำอย่างไรถึงจะให้ผ่าตัดปลอดภัยแล้วก็ไม่กลัว
ค่ะ
แล้วก็ได้ผลดีด้วยนะครับ
อืมนั่นน่ะสิคะ ค่ะ
อดใจรอนะฮะ
ค่ะ
ไว้ช่วงใน Interview with the Expert ครับ
ค่ะส่วนในช่วงนี้นะคะซีเลบคนดังคนไหนนะคะรวมถึงมีเคล็ดลับสุขภาพอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันบ้างนะคะไปติดตามพร้อมๆกันนะคะในช่วงของ Healthy Guide ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม นี่คือช่วง Healthy Guide กับดิฉันหมอโก้นะคะ วันนี้เนี่ยแขกรับเชิญของเราเป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรง ตารางชีวิตประจำวันของเขาเนี่ยค่อนข้างจะยุ่งแล้วก็เคร่งเครียดกับการทำงาน แต่ถึงแม้ว่าจะยุ่งสักขนาดไหนก็ตาม เขาก็ยังมีเวลาที่จะให้สำหรับครอบครัวที่น่ารัก และการออกกำลังกายที่เขาชื่นชอบ คุณผู้ชมอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าเขามีเคล็ดลับอย่างไร เดี๋ยวเราตามไปพบกับเขากันเลยค่ะ และช่วง Healthy Guide ในวันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะก็คือคุณเอกพงศ์ศรีโรจนันท์ เขาเป็นกรรมการบริหารของบริษัทสหไทยพัฒนภัณฑ์จำกัดเจ้าของผลิตภัณฑ์หลายหลายอย่างเลยค่ะยกตัวอย่างเช่นถุงเท้าคาสัน ยาจุดกันยุงตราหารฟ้าแล้วก็เสื้อยืดตราลูกไก่เป็นต้น คุณเอกสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะขอเรียนถามสักนิดนึงเนื่องจากว่าตัวถุงเท้าคาสันเนี่ยได้ยินมานานมากเลยนะคะ
ครับครับ
ถุงเท้าที่ทุกๆคนใส่กันใช่ไหมคะสโลแกนนี้ตั้งแต่สมัยหมอยังเด็กๆก็ได้ใช้ถุงเท้าคาสันนะคะทีนี้ตัวคุณเอกพงษ์เองเนี่ยเข้ามาเป็นผู้บริหารรุ่นที่เท่าไหร่แล้วคะ
ครับ ครับ ครับครับ ผมเป็นรุ่นที่สองฮะ
เป็นรุ่นที่ 2 ใช่ไหมคะในการเข้ามาบริหารเนี่ยต้องมีการปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กรหรือว่าในแง่ของการบริหารในแง่ของผลิตภัณฑ์
ครับครับ ไอ้เรื่องวัฒนธรรมบริษัทเนี่ยเปลี่ยนค่อนข้างยากใช่ไหมมันต้องใช้เวลาเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเราเข้ามาเป็นน้องใหม่หรือมาเจอพวกผู้ใหญ่เนี่ยแล้วหนึ่งเราต้องให้ความเคารพกับผู้ใหญ่แล้วก็มีการดึง
ค่ะ ค่ะ อืม
มีการคุยกันแล้วก็ดึงความสามารถของเราเนี่ยออกมาใช้ใน timing ที่ถูกต้อง
ค่ะ
ก็คือพูดง่ายๆว่าต้องมีการเคารพซึ่งกันและกัน
ลองพูดถึงในแง่ของผลิตภัณฑ์นะคะจากสมัยเมื่อ40 ปีที่แล้วนะคะตั้งแต่เริ่มต้นบริษัท
ครับครับ ครับ จริงๆก็คือบริษัทอันนี้ก็คือคุณพ่อคุณแม่เขาเป็นคนก่อตั้งขึ้นมา
นะคะ มาจนกระทั่งถึงวันนี้เนี่ย ค่ะค่ะ
ขายสินค้า มากมายไม่ว่าจะเป็นพวกกระติกน้ำตาลูกยุงซึ่งเดี๋ยวนี้ก็คงจะหาซื้อยากยาก
ค่ะ ค่ะค่ะ
เสื้อตาลูกไก่
ค่ะ
ถุงเท้าคาสันยากันยุงห่านฟ้านะฮะแล้วก็หลังๆเนี่ยทางเราก็ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมาไม่ว่าจะเป็นเสื้อ
ค่ะ ค่ะ
underwear คาสันคอลเลกชันนะฮะเสื้อยี่ห้อชิคที่ปรับจาก
ค่ะ
เสื้อตาลูกไก่
อืม
ก็คือทำอะไรใหม่ๆออกมาเพื่อจะตอบสนองคนรุ่นใหม่
มีงานธุรกิจที่ต้องรับผิดชอบผลิตภัณฑ์ตั้งมากมายอย่างนี้เนี่ยไม่ทราบ
ครับ
มีเวลาแบ่งเวลายังไงคะที่มาดูแลครอบครัวทราบว่ามีครอบครัวตัวเล็กๆถึง2 คนเชียวนะคะ
ก็ <coughs> ครับ ตอนนี้ใช่ตอนนี้มีลูกชายสองคนอยู่
ค่ะ
งานเนี่ยมันสามารถแบ่งกันได้ว่าเรื่องของงานด่วนหรืองานสำคัญเนี่ยเราเอาเรื่อง
อือฮึ ค่ะ
priority มาก่อน
ค่ะ
ว่างานไหนสำคัญเราก็ต้อง
จัดลำดับไป
จัดการให้ไประดับไปใช่ครับ
ค่ะ จัดลำดับความสำคัญ
แล้วเรื่องเวลาของครอบครัวผมว่าก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าเป็นเขาเรียกว่าการสร้างครอบครัวที่ดีมันก็ทำให้เด็กโตขึ้นมามีความสุขมีความรับผิดชอบ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าควรจะไปด้วยกันนะทั้งงานแล้วก็ครอบครัวกีฬาการพักผ่อนไปด้วยกันหมด
ค่ะ
ครับ
แล้วในช่วงเวลาว่างอะค่ะไม่ทราบว่ามีกิจกรรมอะไรลองเล่าให้ฟัง่สิคะเกี่ยวกับครอบครัวเนี่ยค่ะ
เอ อ ทุกวันก็ทำงานปกตินะฮะแต่ทุกเย็นเนี่ยผมจะกลับมาแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
มาช่วยภรรยาสอนการบ้านลูกบ้าง
อือฮึ
ไปทำกิจกรรมบ้างไปทานข้าวนอกบ้านบ้าง
ค่ะ
แล้วทุกเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมก็จะเป็นครอบครัวค่อนข้างใหญ่ก็จะเจอกันกินข้าวกันกับทุกเสาร์อาทิตย์ก็เป็นเหมือนกับ
ค่ะ
ต้องเจอกันสักใช่
เป็นครอบครัวนี่คือหมายถึงพี่น้อง
ทั้งคุณ พี่น้องผมด้วยแล้วก็อาจจะเป็นครับแล้วก็
ตระกูล อือฮึ
คุณพ่อคุณแม่
ทำงานหนักๆอย่างงี้นี่มีเวลาที่จะดูแลสุขภาพบ้างไหมคะ
ก็พักผ่อนให้เพียงพอ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะดื่มน้ำเยอะๆ
ค่ะ ค่ะ
กินอาหารให้ครบหลัก5หมู่
ค่ะ
แล้วก็พยายามออกกำลังกายทุกวัน
ค่ะ
นะฮะพยายามช่วงเย็นๆเนี่ยฮะ
มีกีฬาอะไรที่เล่นอยู่เป็นประจำหรือว่าเป็นกีฬาโปรดนะคะ
จริงผมเล่นกีฬาค่อนข้างเกือบทุกอย่าง
อือฮึ
แต่ที่ชอบก็คือจะเป็นพวกฟุตบอลกับเทนนิส
ทราบมาว่ากีฬาเทนนิสเนี่ยเล่นมาตั้งแต่สมัยยังเป็นเยาวชนยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลย
คือ เด็กๆเราเล่นตั้งแต่ประมาณ10ขวบคือคุณพ่อคุณแม่ก็ส่งเสริมกีฬาตั้งแต่เด็กก็คือชอบไปแข่งขันชอบไปเล่นคือตอนช่วงเด็กอาจจะแข่งเยาวชนบ่อยเยาวชนประเทศไทยเนี่ยฮะแข่งค่อนข้างบ่อย
ค่ะ อือฮึ อือฮึ แล้วลองนึกสักนิดสิคะว่าไอ้การเล่นกีฬาอะไรของเราเนี่ยมันได้มาปรับใช้ อะไรกับในแง่ของการทำงานทำให้เราเป็นยังไงคะลอง
ผมว่า ครับอันนี้ผมว่าดีนะฮะเพราะว่าการเล่นกีฬาเนี่ยทุกครั้งเนี่ยเวลาเล่นมันจะมีเรื่องของอย่างฟุตบอลเนี่ยเป็นการเล่นแบบเล่นเป็นทีมเหมือนกับเราทำงานบริษัทเป็นทีม
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ทีมเวิร์ก
ทุกคนก็จะมี perception ที่ต่างกันมีความคิดที่ต่างกันแต่ถ้าเกิดเราเล่นไปด้วยกันได้เนี่ยทำเป็นทีมไปได้เนี่ยมันจะมีจุดแข็งจุดดีของแต่ละคนเนี่ยเราก็เอามาดึงร่วมกันซึ่งถามว่ามันยากไหมมันยากแต่ว่ามันต้องเกิดจากการฝึกฝนแล้วทุกครั้งที่แข่งเนี่ยมันจะมีเรื่องของความกดดัน
ค่ะ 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 ค่ะ
หรือเรื่องของการตัดสินใจเนี่ย
ค่ะ
ผมว่านักกีฬาเนี่ยมันจะ
ค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบกับคนเล่นกีฬากับคนไม่เล่นกีฬาเนี่ยผมเชื่อว่ามันรับได้ต่างกัน
ค่ะคุณเอกพงศ์นี่มีแนวคิดหรือว่ามีคติประจำใจยังไงในการทำงานหรือว่านำมาปรับใช้เพื่อทำให้ชีวิตมันมีความสุขอะค่ะ
ครับก็คือหนึ่งก็คือคิดบวกคิดดี
ค่ะ
แล้วก็ คือเราพยายามมองโลกในแง่ดีนะฮะแต่ทั้งนั้นเราก็ไม่ได้ทิ้งว่าปัญหาที่จะเกิดขึ้นมีอะไรบ้าง
ค่ะ อือฮึ
คือเราพร้อมที่จะรับปัญหาแก้ไขปัญหามัน
ค่ะ
ก็คือพยายามจะไม่หมกปัญหาหรือหนีปัญหา
ค่ะ
ไปเผชิญกับมันแล้วก็ให้เกียรติกับผู้ร่วมงานทุกคน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีจุดมุ่งหมายในการทำงานที่แน่นอน
ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะทางรายการ Healthy Guide ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณเอกพงศ์เป็นอย่างมากนะคะที่กรุณาได้สละเวลามา
ครับ
รวมทั้งให้ข้อคิดในการทำงานหลายๆอย่างนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาถึงช่วงท้ายของรายการอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม และก็เช่นเคยค่ะที่ทางรายการจะตอกย้ำคุณผู้ชมอยู่เสมอให้ออกกำลังกายอยู่เป็นประจำเพราะการออกกำลังกายเนี่ยจะเป็นผลดีต่อสุขภาพ สัปดาห์หน้าเรากลับมาพบกับ Healthy Guide กันใหม่สำหรับวันนี้ดิฉันหมอโก้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เอาละค่ะมาถึงช่วง Interview with Expert กันแล้วนะคะวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันถึงอาการปวดคอนะคะซึ่งคุณผู้ชมอย่านิ่งนอนใจทีเดียวนะคะเพราะว่ามีหลายสาเหตุทีเดียวที่ทำให้เกิดอาการเหล่านี้และในบางท่านเนี่ยก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะจนทำให้แขนเนี่ยเริ่มชาแล้วก็ไม่มีแรงด้วยจะมีวิธีการในการรักษาอย่างไรและสาเหตุเนี่ยเกิดจากอะไรบ้างนะคะรายการ 37 องศาค่ะขอต้อนรับนายแพทย์วัฒนามหัทธนกุลค่ะท่านเป็นศัลยแพทย์กระดูกสันหลังจะมาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
อย่างที่คุณลินว่านะครับอาจารย์ครับไอ้ปวดคอที่ ปวดเฉพาะต้นคอและปวดแล้วล้าวไปตรงไหนอะไรเนี่ยแต่ละอย่างนี่มันมีความสำคัญยังไงบ้างครับ
ครับฮะโรคการที่ ปวดคอเนี่ยเป็นอะไรที่เราพบได้บ่อยฮะเป็นกันเยอะนะฮะโดยเฉพาะวัยทำงาน
ครับ
ค่ะ
ฮะสาเหตุหลักๆก็คือ การอักเสบของกล้ามเนื้อ
ครับ
กับเส้นเอ็นที่คอ เนื่องจากอาจจะนั่งทำงานจ้องคอมพิวเตอร์นานไปนั่ง
ค่ะ
ครับ
ผิดท่านานๆเนี่ยก็เลยทำให้อักเสบนะฮะแต่ถ้าไม่มีอาการลงแขนเนี่ยก็ไม่อันตรายนะฮะ
ค่ะ
ครับ
เรารักษาส่วนใหญ่เนี่ยจะหายไปได้เองนะฮะ จะทานยาแก้ปวดยาแก้อักเสบยาคลายกล้ามเนื้อก็ช่วยได้ทำให้อาการหายไวขึ้นนะฮะ
กายภาพ
กายภาพด้วยฮะ
ครับฮะ
แล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะที่เขาปวดคอเนี่ย เป็นหายหายนานขึ้นอาจจะเป็นคนที่เราเห็นบ่อยในกลุ่มเนี่ยก็คือคนอายุกลางวัยหรืออายุมากก็จริงๆแล้วสาเหตุของกลุ่มเนี่ยมาจากการเสื่อมของข้อที่กระดูกคอนะฮะ
ครับ
เวลามีการเสื่อมของข้อเนี่ย อาการจะเกิดขึ้นเวลาตอนใช้งานที่คออย่างเช่นยกของนะฮะหรือว่าก้มๆเงยๆก็จะปวดนะฮะ คนไข้กลุ่มนี้รักษายากหน่อยเพราะว่าเป็นหายหายไม่ได้หายขาดแล้วก็กลับมาเป็นใหม่เพราะฉะนั้นแนวทางรักษาก็เป็นพวกกายภาพเป็นส่วนใหญ่ฮะ
ครับ ทีนี้สองกลุ่มนี้มันมีความสัมพันธ์กันไหมฮะ กลุ่มที่ทำงานดู
มี
ก็คือเรียกว่าเป็นหนึ่งในโรคออฟฟิศซินโดรมใช่ไหมคะอาจารย์โรค
คอมพิวเตอร์
ใช่ครับใช่ครับคือ
นี้
มันสัมพันธ์กันนะฮะเพราะว่าคนกลุ่มแรกเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นบ่อยๆเนี่ยก็จะกลายกลุ่มที่สองครับฮะ
ก <coughs> ลายเป็นกลุ่มที่สอง ตอนอายุมากขึ้น
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็รักษากลุ่มที่สองเนี่ยก็สำคัญเน้นคือว่าเราต้องปรับชีวิตการดำเนินชีวิตของเราอย่างเช่นนั่งอย่านั่งท่าที่ผิดๆนานๆใช่ไหมฮะถ้า
ค่ะ อืม
ครับ
นั่งคอเอียงๆทำคอมพิวเตอร์นานๆเนี่ยเราอาจจะ
ค่ะ
กำลังทำคอมพิวเตอร์แล้วลืมไปเพลินเลยแล้วพอเย็นนั้นเนี่ยหรือวันรุ่งขึ้นน่ะตื่นมาเคล็ดเลยใช่ไหมฮะ
เพลินๆลืมใช่ค่ะ เคล็ดเลย <chuckles> ค่ะ
อืมฮึ
ทำบ่อยๆเนี่ยข้อมันก็เสื่อมเร็ว
ครับ
นะฮะเพราะว่าคอเราสร้างให้ตรงนะฮะจะมีโค้งหน่อยเราไปนั่งเอียงๆอย่างเงี้ยน้ำหนักมันก็ลงไม่เท่ากันมันก็มีความเสี่ยง
อืม ค่ะ อืม ค่ะแล้วก็ยิ่งทำแบบนั้นเป็นประจำ
อืม
ใช่ใช่
ทุกๆวันด้วยนะมันก็ยิ่ง
อืมฮึ
ใช่
เริ่มเพิ่มความอักเสบให้กับมันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็พวกหมอนรองกระดูกก็แตกด้วย
ค่ะ ค่ะ
ข้อก็เสื่อมแล้วเวลาข้อมันเสื่อมนะฮะมันก็จะสร้างหินปูนมาเกาะใช่ไหม
อืม
อื
ฮะแล้วก็มีกลุ่มที่3นะฮะ
ม
ค่ะ
อืม
ที่จะมีปัญหาคือว่า มีอาการลงแขน
ครับ
กับอาการทับเส้นประสาททั้งปวดคอด้วย แล้วก็ถ้าไปเส้นทับเส้นประสาทเล็กเนี่ยจะมีอาการลงแขนปวดแขน
ค่ะ คือจุดเริ่มต้นเนี่ยมาเหมือนกันแต่ว่ากลุ่มที่3คืออาการเรียกว่าหนักแล้วใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
ใช่ ใช่ใช่คือว่าการสาเหตุเนี่ยมันคล้ายกันมากเนี่ยแต่มันมา
ค่ะ
ทีละขั้น
ค่ะ
นะฮะแล้วถ้าไปทับเส้นประสาทที่วิ่งลงไปเลี้ยงแขนเนี่ยจะ
อืม ครับ
ค่ะ
มีอาการปวดแขนนะฮะ
อืม
มีอาการชาแล้วบางคนเนี่ยถึงกับไม่มีแรงยกแขนไม่ขึ้น
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
นะฮะ ก็จะมีอย่างนั้นแล้วอีกกลุ่มหนึ่งก็คือว่าถ้ากระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยไปทับเส้นประสาทใหญ่ก็คือไขสันหลังนั่นเองเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีอาการลงขาด้วย
อ๋อแล้วแต่เส้นประสาทเส้นไหนที่เราไปทับถูกใช่ไหมอาจารย์การก็ออกมา
ขาอาจจะชา ใช่ใช่บางคนนี่ก็โดนทับทั้งสอง
อืม
เส้นประสาทไขสันหลัง
ค่ะ
กับเส้นประสาทที่เล็กที่ลงมาตรงแขนก็เป็นไปด้วย
อืมเป็นแค่คอเฉยๆนี่นะฮะ
เป็นคอเป็นฮะ
เป็นได้ทั้งตัวเลย
อืมอ่ะแล้วในส่วนของคนที่เรียกว่าอาการหนักแล้วล่ะก็คือแขนเริ่มไม่มีแรงแล้ววิธีการ
ใช่
ใช่ครับ
รักษาของอาจารย์เป็นยังไงบ้างอะคะ
ครับคือส่วนใหญ่นะถึงจะมีอาการชานะครับอาจจะเราไปกระแทกหรือว่าไปเคล็ดเนี่ยทำให้เส้นประสาทช้ำนิดนึงนะฮะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ย70-80%เนี่ย ก็จะหายไปเองจะดีขึ้น
ค่ะ
อืม
เองโดยไม่ต้องไปไม่ใช่ทุกเคสต้องรักษาโดยการผ่าตัดนะฮะส่วน
ครับ
ค่ะ
ใหญ่ก็จะหายไปเองแต่ถ้าเกิน6อาทิตย์หรือ2เดือนเนี่ยยังมีอาการลงแขนอยู่เนี่ยฮะ
อืม ค่ะ อืม
อืม
เราก็น่าจะ ไปพบแพทย์ใช่ไหมฮะแล้วก็ไปตรวจนะฮะ
ค่ะ อืม
ตรวจร่างกายใช่ไหมเพราะบางตรวจให้ละเอียดเพราะบางคนเนี่ยเขาแรงเขาน้อยลงเนี่ยแต่เขาไม่รู้จริงๆนะเขาไม่รู้ตัว
ตรวจให้ละเอียด ครับ อืม
ค่ะ
เองให้แพทย์ตรวจแล้วเราเห็นเลยว่าอาการอ่อนแรงถ้า
ครับ
เริ่มมีอาการอ่อนแรงเนี่ยเราควรจะต้องรีบรักษาเร็วเพราะว่าปล่อย
อืม
ค่ะ
ทิ้งไว้นานเนี่ยแรงก็จะ
น้อยลงไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
น้อยลงน้อยลงแล้วก็อาจจะไม่ฟื้นถึงถ้าทิ้งนานถึงขนาดขยับไม่ได้นะฮะตรงข้อมือหรือที่อื่นเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วเราไปผ่าตัดอย่างเงี้ย
ช่วยไหมคะอาจารย์
ก็อาจจะช่วยไม่ได้ถ้าเป็นมานานแล้วก็ขยับไม่ได้เลยแต่ถ้ายังมีแรงอยู่นิดหน่อย
อ๋อ ค่ะ แต่คือ
แล้วเราไปผ่าตัดเนี่ย
เรียกว่าแบบนั้นก็คือสะสมมาเป็นปีๆหลายปีแล้วล่ะใช่ไหมคะอาจารย์อืม
ใช่ใช่อย่างนั้น
คือสรุปแล้วเนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยนะครับก็อาจารย์ก็ต้องดูก่อนว่าการรักษาแบบไหนที่จะเหมาะสม
จะเหมาะสม
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ฮะครับ
ทีนี้สมมติถ้าจำเป็นต้องผ่าตัด
ใช่ครับฮะ
อา
มีอะไรใหม่ๆไหมครับ
นั่นน่ะสิคะ
อ๋อครับก็คือเริ่มต้นเรื่องใหม่ๆนี่ก็คือว่าเรามี test ดีๆเดี๋ยวนี้ใช้สแกนแม่เหล็ก
ครับ
ค่ะ
ใช้เอ็กซเรย์เนี่ยผ่าตัด ช่วยเราเยอะเลยฮะแล้ววินิจฉัยพอเราต้องผ่าตัดแล้วเนี่ย มีวิธีผ่าตัดเนี่ยเราใช้กล้องผ่าตัดนะฮะ
อา
ครับ
แผลจะได้เล็กนะฮะ
แผลเล็กด้วยค่ะ
ฮะ
เปิดอย่างสมมุติถ้าผ่าคอเนี่ยเราสามารถจะผ่าข้างหน้าก็ได้ผ่าข้างหลังก็ได้ผ่าข้างหน้าถ้าเราใช้กล้องไมโครสโคปก็แผลสัก3เซนหรือ4 เซนใช่ไหมฮะแล้วก็ฟื้นตัวเร็ว
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ แล้ว
เพราะ
ครับ
ก็ไม่ไปกระทบกับอวัยวะส่วนอื่นด้วยใช่ไหมคะ
ว่าเราจะ ใช่ พวกนี้จะผ่าได้ ค่อนข้างเร็วนะฮะแล้วฟื้นตัวเร็วอยู่โรงพยาบาลประมาณสักคืนหนึ่งหรือ2คืนอย่างมากแล้วก็กลับบ้านเลยนะฮะแล้วก็อาการปวดนี่ก็จะหายทันทีนะฮะถ้ามันไปทับเส้นประสาท
ค่ะ อืม อ๋อเท่านั้นเอง ค่ะ ค่ะ ก็คือไปรักษาที่ต้นเหตุเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วการใช้หรือว่าการหมุนคอ การก้มหรือว่าการออกกำลังกายยังสามารถทำได้ปกติไหมคะ
เหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมฮะคือพูดง่ายๆฮะคือเวลาเรา ผ่าตัดคอไปแล้วเนี่ยเราใส่เครื่องมือของเราอาจจะเป็นเหล็กหรือเป็นอะไรเชื่อมคอใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นพวกนี้จะแข็งแรงนะฮะแต่
อืม
ครับ
ในช่วง3 เดือนแรกเนี่ยเราแนะนำอย่าไปทำอะไรที่กระแทก
ค่ะ
ครับ
ฮะ
ทีนี้อยากให้อาจารย์สาธิตนิดนึงแล้วกันวิธีการ รักษาเนี่ยยังไงอุปกรณ์แต่ละชนิดเนี่ยมันเข้าไปอยู่ส่วนไหนของร่างกายคะ
ใช่ ใช่ครับฮะอย่างที่ผมบอกฮะมีวิธีผ่าตัดนะฮะเข้าข้างหน้าก็ได้หรือมาจากข้างหลังก็ได้
ใช่ ครับ อือ
เดี๋ยว
นะฮะ
ฮึ
ต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงอันนี้คือกะโหลกศีรษะใช่ไหมคะอันนี้จำลองนะคะเป็นกะโหลก
กะโหลกศีรษะครับนะฮะ
ครับ
ศีรษะแล้วกันอันนี้ก็คือด้านหลัง
ด้านหลังของคอ
นะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้าน
อืมด้าน
ด้าน
หน้า
หน้า
หน้าใช่ไหมฮะคือสมมติถ้ามี
ค่ะ
หมอนรองกระดูกทับอยู่นะฮะเส้นประสาทเนี่ยมันจะทับไปข้างหลังนะฮะ
ครับ
วิธีหนึ่งที่รักษาก็คือ การใช้กล้องเนี่ยไปเปิดแผลเล็กๆเนี่ยตรงข้างหน้าเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เข้าไปนะฮะก่อนที่เราจะไป ปลด เส้นประสาทพวกนี้เราก็ต้องตัด หมอนรองกระดูกตรงนี้นะฮะ
หมอน ครับ
อืม
พอเอาออกปุ๊บเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเราต้องเอากระดูกจากสะโพกมาเสริมใช่ไหมฮะแต่สมัยนี้เรามีของเทียมไม่
ค่ะ
ครับ
ต้องใช้กระดูกจากสะโพกเพราะว่าแผลตรงกระดูกจากสะโพกเนี่ยจะปวดมากกว่าแผลคอด้วยซ้ำพอเอาหมอนรองกระดูกออกแล้วเนี่ยแล้วไอ้ที่ที่มันเหลืออยู่เนี่ยเราจะทำอะไรฮะก็เอากระดูกจาก
อืม ก็กลายเป็นช่องว่างเกิดขึ้น
สะโพกใช่ไหมช่องว่างหรือว่าเราใช้
ค่ะ
เครื่องมือใหม่ๆฮะอย่างเนี้ยก็เป็นคล้ายๆพลาสติกที่
ค่ะ
ครับ
ค่อนข้างแข็งแรงแล้ว
ค่ะ เดี๋ยวอาจารย์โชว์อีกมุมหนึ่งนิดหนึ่งว่ามันมีสีขาวๆอยู่ตรงกลางด้วย
ฮะโชว์ สีขาวๆสีขาวๆนี่เป็นกระดูกเทียมนะฮะที่เราใส่ใช่
อ๋อเป็นกระดูกเทียม
อ๋อครับ
ฮะ
ค่ะ
ยังไงยังไงเราก็ต้องให้กระดูก
คือมันต้องประกอบกัน
เชื่อมโดยธรรมชาติในที่สุดเราก็ไปให้กระดูกเทียมไว้ข้างนั้นแล้วกระดูกจริงเนี่ยมันก็จะวิ่ง
ค่ะ อ๋อ ผ่านลงไปแล้วก็เชื่อมกันไปเองอ๋อ
ผ่านแล้วก็ เชื่อมกันเองใช่
อืม
ค่ะ
ใช่ฮะ
อืม
พอนี้เราใส่อันนี้เข้าไปแทนนะฮะ พอใส่เสร็จแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราไม่อยากให้นี้มันเคลื่อนเนี่ยช่วงแรกๆเราก็จะใส่
ค่ะ
เขาเรียกว่า plate นะฮะเป็นเหล็กนะฮะ
อ๋อ
ครับ
วางแนบไว้
เหมือนยึดเอา
ก็
ยึด
ไว้ใช่
คล้ายๆ
เอาไว้
ไหมคะ
อันนี้ใช่ไหมครับ
ใช้แค่นี้เลยครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีสกรูเข้าไปนะฮะ
ค่ะ
อืม
แล้วสมัยนี้เราก็มีเครื่องมือซึ่งใหม่กว่านี้นะฮะเป็น
ค่ะ
เหมือนกันเลยฮะ เป็นพลาสติกเข้าไปตรงกลางนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เข้าไปข้างในปุ๊บแต่แทนที่เราจะไปวางเหล็กไว้ข้างหน้าเนี่ย
อืม ค่ะไม่ต้องละ
เราสามารถที่จะใส่สกรูทะลุ
คือยึดเป็นข้อๆได้เลยใช่ไหมคะ
ขึ้นไปเลย ข้อดีก็คือว่าเราไม่ต้องเปิดใหญ่นะฮะ
ค่ะ
ทำให้ผ่าตัดเร็วขึ้น
ก็จะคล้ายๆอันนี้ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่เลยครับเป็นคล้ายๆอันนี้เลยฮะ
เออ
ฮะอืม
ก็คืออันนี้หนึ่งข้อถูกไหมคะอาจารย์ถ้าเกิดว่าเป็นมากกว่าหนึ่งก็เพิ่มเติมตัวนี้ลงไป
นะฮะ ใช่หนึ่งข้อ เป็นสองที่นะฮะ
ใช่ไหมคะค่ะ
แล้วในกรณีนั้นนะเราก็จะใช้เครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
เป็นพลาสติกที่
อืมอืม
มันสามารถจะขยายได้
ค่ะ
นะเราใส่ตัวนี้ไปตัวนี้ตอนใส่ไปแรกๆมันจะหดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วเราก็ไปเปิดมันก็ขยายขยายตามนะฮะ
อืมอืม
อืม
ก็มีของ
ก็คือแล้วแต่ช่องว่างของกระดูกคอแต่ละคนไม่เท่ากันใช่ไหมคะ
ใช่แต่ละคนไม่เหมือนกันแต่เราใช้เครื่องนี้เข้าไปเนี่ยแล้วมัน
ว่ายาวแค่ไหนใช่ไหมอืม
ค่ะ
ขยายได้แล้วนี่เราก็ใส่กระดูกเทียมไว้ข้างๆแล้วมันก็จะเชื่อมเองใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม ถ้าอย่างนี้ผ่าตัดครั้งหนึ่งอุปกรณ์เหล่านี้นี่อยู่กับร่างกายได้ตลอดชีวิตเลยป่ะคะ
ได้ตลอดชีวิตนะฮะเพราะว่า
ไม่มีผลอะไรใช่ไหมคะ
พอเราผ่าพวกนี้ไปเนี่ยฮะเราไม่จำเป็นต้องเอาออกยกเว้นมีปัญหาอย่างเช่น
ค่ะ อืม
ติดเชื้อหรืออะไรเงี้ยซึ่งไม่ค่อยเป็นนะฮะเพราะว่าเราให้ยาฆ่าเชื้อ
ค่ะ ค่ะ อืม
ทีนี้ที่อาจารย์ทำให้ดูเนี่ยก็คือการผ่าเข้าข้างหน้าใช่ไหมครับซึ่งต้องผ่านไอ้ตัวหมอนรองกระดูก
ใช่ครับฮะ ใช่ครับ
เมื่อกี้ที่เราคุยกันว่าเนี่ยนะครับข้างหน้าก็ได้ข้างหลังก็ได้
ใช่ครับ
อยากจะถามว่าสองอย่างนี้ต่างกันอย่างไรแล้วข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ คือข้างหน้าเนี่ยเป็นอะไรที่ หมอทางด้านผ่าตัดกระดูกสันหลังเนี่ยจะนิยมเข้าใช่ไหมฮะแต่ต้องผ่านหมอนรองกระดูก
ค่ะ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเราจะเสียนั้นไป
อืม
เราต้องมาเชื่อมใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ฮะ
การเคลื่อนไหวของคออาจจะน้อยลงแต่ถ้าเราผ่าข้างหลังนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ถ้าเส้นประสาทเนี่ยโดนกดตรงเส้นนี้อย่างเดียวนะฮะเราสามารถจะเปิดแผลเล็กๆ2
ครับ ครับ
อืม
เซนนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ไปกรอเหมือนไปหาหมอฟันนะฮะ
ครับ
อืม
กรอกระดูกออก
อืม
ค่ะ
นะฮะ
<laughs> นึก
แล้วก็อุดใหม่
นึกภาพออกเลยฮะแล้วก็
ภาพออกเลย
เราก็ไปเปิดกระดูกนะฮะขยายให้มีที่เยอะขึ้
ครับ
<laughs> ค่ะ
นอาการเขาก็จะหายไปตรงลงแขนก็จะ
อืม
อ๋ออ้าวแล้วแบบนี้คือกรอเสร็จแล้วไงคะอาจารย์ไม่ต้องอุดไม่ต้องแปะปิด
ดีขึ้น ไม่ต้องอุดอะไรเลยฮะเรา
ไม่ต้องยึดเลย
อ๋อ
ไม่ต้องยึดเลยไม่ต้องใส่เหล็กเลย
อืม
แล้วช่องว่างนี่ไม่มีผลทำให้
อ๋อเขาก็
มันเคลื่อนหรือมันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ใช่เป็นคำถามที่ดีมากฮะเราห้ามกอเกินครึ่งหนึ่งของข้อ
อ๋อ
อืม
เราก็จะมีเทคนิคว่ากอไป ไม่ถึงครึ่งหนึ่งใช่ไหมฮะแล้ว
ค่ะ
ครับ
เราก็ใช้กล้องเนี่ยมองเฉียงๆเราไปตัดจากข้างใต้
ค่ะ ค่ะ
ฮะเพราะฉะนั้นข้อเนี่ยมันจะไม่มีการ เคลื่อนไหวเข้าข้างหลังเนี่ยเราเข้าได้เร็ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ เปิดแผลเล็ก
ค่ะ
เราไม่ต้องใส่เครื่องมืออย่างอื่นนะฮะแล้วแถมข้อข้างหน้าเนี่ยหมอนรองกระดูกยังใช้งานได้อยู่
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เราไม่ต้องไปเชื่อมมัน
แล้วหลังจากที่ผ่าตัดมาแล้วแบบนี้การกลับไปใช้ชีวิตประจำวันเหมือนเดิมได้เลยใช่ไหมคะอาจารย์เหมือนปกติ
ใช่ครับแต่ต้องดู
หรือเปล่าอุ๊ย
<laughs> ครับก็อย่างแรกก็คือว่า
เออ
เวลาเขามาหาเราเนี่ยเขาเป็นแค่ไหนแล้ว
ค่ะ อา
ถ้าเป็นหนักหรือว่ารักษาเร็วหรือไม่เร็วถ้า
ครับ
ค่ะ
รักษาเร็วก็กลับไปปกติได้
อืม อืม
แต่ข้อแม้ก็คือว่า
ค่ะ
เขาก็ต้องดูแลข้ออื่น
พฤติกรรมเสี่ยง
อ๋อ
ใช
อ่า
ค่ะ
ถึงเราแก้อันนั้น แล้วเนี่ยระดับถัดไปเนี่ยเขาก็มีความเสี่ยงถ้าเขายังกลับไปทำเหมือนเดิมยกของหรือ
อือฮึ
อา
ว่าก้มบ่อย
ค่ะวิธีรักษานี้ก็คือคงจะต้องเป็นเคสที่ไม่มีทางเลือกแล้วจริงๆนะคะ
ครับ ครับ
อย่างที่อาจารย์บอกว่าการออกกำลังกายสำคัญนะคะวิธีการนั่งที่ถูกต้อง
ครับ
แล้วก็อย่านั่งท่าเดียวนานๆนะคะบางทีเราทำงานในออฟฟิศอาจจะเพลินไปนะคะ
ครับ
ๆใช่
ต้องมีการขยับนะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์สามารถมากค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณมาก
ค่ะ คุณผู้ชมคะเตรียมกด SMS มาตอบคำถามประจำสัปดาห์ได้เลยนะคะที่หมายเลข 4886999 ค่ะรวมทั้งนะคะเราจะไปติดตามคำเฉลยนะคะแล้วก็รายชื่อของผู้โชคดีที่ตอบคำถามประจำสัปดาห์ที่แล้วกันด้วยค่ะ
คำถามประจำสัปดาห์นี้ถามว่า ข้อใดคือสาเหตุสำคัญของอาการปวดคอแล้วชาลงแขน พิมพ์ VTN 1 เช็คคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆ พิมพ์ VTN 2 ทานอาหารมากเกินไป SMS มาที่ 4886999 หาท่านผู้โชคดี รับผ้าขนหนูจากโรงพยาบาล Vejthani เฉลยคำถามสัปดาห์ที่แล้วที่ถามว่าเครื่องตรวจวัดการเคลื่อนไหวของทางเดินอาหารมีชื่อเรียกว่าอะไรคำตอบคือเครื่องมาโนเมทรีและนี่คือ 5 ท่านผู้โชคดีรับกระเป๋าใส่พาสปอร์ตจากโรงพยาบาลเวชธานี
โอ้อาจารย์คะอาการปวดคอนี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆแบบที่คิดเลยนะคะแต่ถ้าเกิดมารักษาตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยอย่างที่คุณหมอแนะนำเนี่ยก็มีโอกาสที่จะหายขาดได้แล้วก็ไม่เป็นอะไรเรื้อรังอย่างที่หลายคนกังวลกันด้วยค่ะ
ครับ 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 ที่สำคัญที่สุดนะครับคุณลิน
ค่ะ
คือการป้องกัน
ใช่
อาจารย์ก็บอกแล้วว่าทำอย่างไรถึงให้โอกาสเกิดขึ้นน้อยลง
ค่ะ น้อยที่สุดค่ะใช่
นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นแล้วอย่างที่คุณลินว่ามาหาให้เร็วที่สุดรักษาเร็วก็ดีที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
รายการดีๆแบบนี้นะครับพร้อมกับสาระที่น่ารู้เช่นนี้นี่นะ มีให้พบเป็นประจำนะครับทุกวันเสาร์เวลา 20:05 น.นะครับที่ช่อง TNN 24 นะครับ วันนี้เวลาเราหมดลงแล้วนะครับพบกับผมคุณนินพร้อมกับแขกรับเชิญได้ใหม่นะครับเสาร์หน้าอย่าลืมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยโรงพยาบาล Vejthani มาตรฐาน JCI 02 734 0000